สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูบ้านที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นบ้าน3ห้องนอน1ห้องน้ำ เป็นบ้านยกคานครับ ใช้พื้นที่ประมาณ 85 ตารางเมตร นี่ครับช่างกำลังทำงานอยู่เลย เดี๋ยวเราพาไปดู ข้างๆก่อนครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในเรา มาดู ข้างหลังก่อนครับ ก็ ตรงนี้เป็น ประตูเผื่อต่อห้องครัวนะครับ นี่ครับ พื้นที่ใช้สอยมีน้อยครับ เราสร้างบ้าน เราก็มาแบบ วัดให้ลูกค้านะครับ ว่า พื้นที่ มีขนาดเท่าไหร่ แล้วจะได้จัดตำแหน่งบ้านให้เหมาะสมครับ อันนี้จะเป็นด้านฝั่งทิศตะวันออกครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันครับ มาครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างในบ้านครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงครับ แล้วก็ มีห้องน้ำ ตรงนี้ ห้องน้ำ กว้าง2เมตร ยาว3เมตร50ก็ใหญ่ครับ ตรงนี้เป็นโถส้วม ตรงนี้เป็น อ่างล้างมือครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องครับ นี่ครับ ห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับ ก็มีกระจกบานเล็กกับ กระจกบานใหญ่นะครับ ประตูเป็น ไม้ ประดู่ครับ วงกบก็ น่าจะเป็นไม้ประดู่ นี่ครับ กว้างขวางครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ หน้าต่างบานเล็กกับบานใหญ่ครับ นี่ก็ ก่อเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ ยิง อะไรนะ เขาเรียกว่า ก็เรียกง่ายๆก็เรียกว่า ตัว ไว้ยิงกับซิปแพคนะครับ ไว้ซิปแพคบนนั้นแล้วก็ยิงเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ ได้มุงครับ วันนี้ก็เพิ่งก่อเสร็จแล้วก็ ช่างก็จัด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ห้องใหญ่ครับ นี่ครับห้องใหญ่3หน้าต่างครับ มีหน้าต่างบานเล็ก2นะครับแล้วก็ บานใหญ่อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ก็เป็นเชื้อราครับ ใส่พวกนี้ครับ กว้างขวางดีมาก นี่ครับหน้าต่างบานเล็ก อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง บานเล็กเหมือนกันครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูใหญ่เลยนะครับ เป็นประตูแบบ บานเลื่อน ใส่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับยกเว้น ประตูห้องนอนครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจกบานเล็กครับ น่าอยู่ครับ นี่ครับ ห้องน้ำ มีช่องระบายอากาศเหมือนกันครับ เป็น2ช่องนะครับ ช่องใหญ่ไปเลยครับ นี่ น่าอยู่ครับพี่น้อง ห้องน้ำใช้เป็น ประตูไม้เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้ใส่เป็นประตูยางครับ อันนี้ก็เพื่อต่อเติมครัวครับออกไปข้างนอกครับ เป็นห้องครัว นะครับ ต่อเติมครัวก็ตรงนี้เลยครับ กำลังโอเคแล้ว ก็สนใจติดต่อได้ครับ ที่แฟนเพจ Facebook อ.เจริญการช่าง หรือเถ้าแก่โอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลง เบอร์ติดต่อให้ในคลิปนี้นะครับ มูลค่า บ้านหลังนี้อยู่ที่ ประมาณ ล้านต้นๆครับ ก็ช่างเขาไม่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ